เงินพร้อมแล้วนะลิเวอร์พูลเดินหน้าในการยื่นข้อเสนอคว้าแข้งรายใหม่แรกในช่วงซัมเมอร์นี้ อะไรยังไงโบนุซี่เชื่อคาราฟิออรีไปปืนคือบุตรหมายสำคัญของเขาซะมากกว่า ออกเล็กเชมเบอร์เลนสอจะย้ายหลังไม่อยู่ในแผนในการย้ายทีมของนายใหม่ในครั้งนี้ ปารีสแนบเรนาโต้ดีลในการซื้อเนเวสจะตัดหน้าทุกทีมให้จงได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งแฟนหงแดงลิเวอร์พูลรอกันอยู่นะฮะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเดินหน้าในการขึ้นซื้อคือว่าแข้งหน้าใหม่รายแรกในยุคของอาร์เน่ สล็อตมาเสริมแกร่งในช่วงทั้งวันนี้ตอนไหนกันแน่ซึ่งอันนี้คาเบรโอจามันยาสื่อแดนฝอยทองรายงานข่าวเลยนะว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะยื่นข้อเสนอแรกในการที่จะคว้าตัวกอนซาโร อินาซิโอกองหลังทีมชาติโปรตุเกสชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นเป้าหมายแรกในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้กันแล้วซึ่งกอนซาโร อินาซิโอในวัย ยี่สิบสอง ปีถือเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติตรงตามที่ลิเวอร์พูลต้องการหลังมองหาตัวแทนของโจเอล มาติฟที่หมดสัญญาขณะที่เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์คก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้วโดยนอกจากจะเป็นปราการหลังที่ถนัดเท้าซ้ายยังขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาได้ดีอีกด้วย แหล่งข่าวระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมยื่นข้อเสนอแรกจำนวนกว่า ยี่สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านบาทให้กับ Sporting Lisbon พิจารณาแต่ยังต้องลุ้นกันว่าจะตอบตกลงในครั้งนี้ได้หรือไม่เนื่องจากว่าเคยมีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดห้า ล้านปอนด์คือ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านบาทแม้ว่ารายงานล่าสุดเนี่ยจะเปิดเผยบอกว่า Sporting Lisbon ลดตัวเลขลงมาแล้วโดยพร้อมจะเจรจาหากได้ข้อเสนออยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทในครั้งนี้แต่ว่ายังต้องการค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นให้รอบแรกอยู่พอสมควรในครั้งนี้ อะไรยังไงเบรโอนันโด โบโนชีตำนานกองหลังทีมชาติอิตาลีชี้ว่าการที่บริคาโด คาราฟิออรีกำลังจะได้ย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลจะถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของทีมชาติในอีก สิบห้า ปีข้างหน้านี้โดยปืนใหญ่ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับโบโลญญาในการที่จะคว้าแนวรับไว้สองปีรายนี้ร่วมทีมในขณะที่จูเวนตุสก็อยากจะได้ตัวอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าต้นสังกัดต้องอ่าไม่ปล่อยตัวให้คู่แข่งร่วมลีกในครั้งนี้นะซึ่งโบโนซี่กล่าวกับทางด้านของสกายอิตาเลียนนะว่าคาราฟิออรีเนี่ยผมเสียใจกับเขากับการย้ายทีมของเขาผมอยากจะเห็นเขามาเล่นกับทางด้านของจูเวนตุสมากกว่าเขาเป็นกองหลังที่แตกต่างจากที่เราคุ้นเคยไปบ้างเขาเป็นผู้เล่นที่มีบุคลิกภาพ เข้ากับใครก็ได้เราเองนั้นกำลังส่งออกผู้เล่นชั้นยอดที่เป็นจุดอ้างอิงให้กับทีมชาติไปอีก สิบห้า ปีข้างหน้านี้สำหรับหน้าของคาราฟิออรีเป็นกำลังสำคัญช่วยโบโลญญาผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และก็เป็นกำลังสำคัญของทัพอาซูรี่ในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าน่าเสียดายที่เจ้าตัวนั้นติดโทษแบนไม่ได้ลงเล่นในรอบเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ทีมแพ้สวิตเซอร์แลนด์ตกรอบไปในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เรนกองกลางของเบซิตัสสอบแววจะโดนปล่อยตัวออกจากทางทีมหลังไม่อยู่ในแผนของโจวานนี่ฟรอนต์บรองฮอนเจ้านายคนใหม่ในครั้งนี้โดยสตาร์ในวัย สามสิบ ปีเพิ่งจะย้ายมาค้าแข่งกับสโมสรซัมเมอร์ที่แล้วนะฮะหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลโดยมีผลงานปีแรกกับการทำ สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากทั้งหมด ยี่สิบ เกมในซุปเปอร์ลีกซึ่งทีมจบอันดับที่ หก ของตารางคะแนนอย่างไรก็ตามตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือหลายครั้งไล่ตั้งแต่อาร์อาร์เซนอลกูเนสริซาชาริบายเซอร์ดัชโตปรักเตเปและก็เฟอร์นันโดซันโตสกระทั่งมาเป็นโจวานนี่ฟรันช์บรองฮอนที่เข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์จากการรายงานของเดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษระบุนะว่าเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้เตรียมจะเข้ามาปรับโฉมทีมใหม่ซึ่งออกเล็กเชมเบอร์เรนก็อยู่ในลิสต์ที่จะขายโดนขายด้วยซึ่งหากเป็นสัญญายืมตัวหากสโมสรที่ยืมไปจ่ายค่าจ้างส่วนใหญ่ของนักเตะได้โดยเจ้าตัวเนี่ยเหลือสัญญากับสโมสรอีกเพียงแค่สองปีนอกจากทางด้านของเชมเบอร์เลนแล้วก็ยังคงมีอาจูมาซูอากูแดเนียลอามาจีรวมไปถึงแวงซองอาบูบาก้าและก็อันสเต้เบรบิชก็อยู่ในข่ายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ อาร์ยังไงเปเอสเชอาจจะแนบเรนาโตซันเชสในการเจรจาดึงชูเอาเนเวสกองกลางเบฟิก้ามาร่วมทีมตามการรายงานจากทางด้านของฝั่งเบอร์กิฟโดยปารีสแซงต์แชร์แมงแสดงความชัดเจนถึงความต้องการตัวเนเวสในวัย สิบเก้า ปีมาเป็นสมาชิกคนใหม่ของสโมสรโดยสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเดินหน้าในการเจรจาอย่างเป็นทางการซึ่งสื่อฝรั่งเศสเปิดเผยว่าเปเอสเชนั้นเริ่มต้นด้วยข้อเสนอราว แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อหวังจะดึงตัวเนเวสมาร่วมทีมกระนั้นเหยี่ยวลิสบอนเองก็ยังคงไม่ได้ตอบกลับและก็มีท่าทีที่ต้องการค่าตัวมากกว่านั้นซึ่งเรกิฟระบุเลยนะว่าเบฟิก้ายังคงยึดมั่นค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรส่งผลให้เปเอสเชต้องดำเนินการเจรจาต่อไปแต่ว่าล่าสุดนั้นมีแผนแนบตัวเบรนาโตซานเชสเข้ามาในการหารือในครั้งนี้กองกลางโปรตุเกสในวัย ยี่สิบหก ปีเป็นส่วนเกินของเปเอสเชโดยช่วงที่ผ่านมาถูกปล่อยให้กับทางทีมต่างๆยืมตัวแต่ว่าไม่มีสโมสรใดใช้เงื่อนไขซื้อขาดเพราะนักเตะยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถสร้างผลงานที่ดีได้แต่ว่าตอนนี้ปารีสเองนั้นกำลังพิจารณาที่จะส่งเรนาโตให้กับเบฟิก้าเพื่อจะขอลดราคาเนเวสโดยหวังว่ายอดทีมจากโปรตุเกสนั้นจะยอมเจรจาและก็สนใจแนวทางในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงสื่อชื่อดังของญี่ปุ่นตีข่าวนะว่าลิเวอร์พูลสนใจในการที่จะเซ็นทาเคฟุสะคูโบะมิดฟิลด์เรอัลโซซิดัดหวังจะแทนที่ Mohamed Salah ที่เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลลีกอังกฤษแสดงความสนใจที่อยากจะสนใจได้ตัวทาเคฟุสะคูโบะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นจากหน้าของสโมสรเรอัลโซซิดัดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสตาร์เลือดบูชิโดในวัย ยี่สิบสาม ปีสร้างผลงานดีมีคุณภาพกับด้านของโซซิดัดตั้งแต่ที่ย้ายมาจากด้านของฝั่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง โดยคุโบะเนี่ยถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญกับต้นสังกัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะโดยหงแดงซึ่งเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เน่ สล็อตแสดงความสนใจดาวเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้มานานแล้วแต่ว่าสโมสรยังไม่เคยยื่นข้อเสนอในการดึงตัวนักเตะมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแม้แต่ครั้งเดียวล่าสุดทางสปอร์ตนิปปอนนะฮะหรือว่าสปางด้านของสปอร์นิจิสื่อกีฬาชื่อดังของญี่ปุ่นระบุว่าลิเวอร์พูลสนใจคุโบะจริงๆและการย้ายทีมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนสำคัญสำหรับทางทัพหงแดงลิเวอร์พูลหลัง Mohamed Salah สตาร์ชาวอียิปต์เหลือสัญญาอยู่ในทีมแอนฟิลด์เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความชัดเจนในครั้งนี้ แฟนหงว่ายังไงลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวแล้วพร้อมจะขายนักเตะหัวใจสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้มีทีมรอจะคว้าตัวในครั้งนี้นะซึ่งทีมทอล์กสื่อฟุตบอลรายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมจะขายเฟอร์เฟอร์จิลฟานไดค์ประกันหลังกัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ในครั้งนี้แล้วหากได้ค่าตัวเป็นที่น่าพอใจในครั้งนี้เฟอร์จิลฟานไดค์เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของกองทุนเพื่อจะลงทุนสาธารณะแห่งทางด้านของซาอุดิอาระเบียหรือว่า พี ไอ เอฟ ซึ่งเป็นเจ้าของสี่สโมสรชั้นนำในลีกซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือนะฮะอันนาเซอร์ อันทิราน อันอันจิอัส และก็อันอารีหลังจากเหลือสัญญากับทางด้านของลิเวอร์พูลเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นโดยกันนี้เฟอร์จิลฟานไดค์ยังไม่ตัดสินใจเรื่องของอนาคตว่าจะอยู่กับทางด้านของลิเวอร์พูลต่อไปหรือว่าจะย้ายทีมทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะยอมขายให้ทีมเงินหนาจากลีกซาอุดิอาระเบียช่วงซัมเมอร์นี้โดยแหล่งข่าวระบุว่าต้องการค่าตัวประมาณ ห้าสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทอย่างไรก็ตาม พี ไอ เอฟ มองว่าค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้นั้นแพงจนเกินไปเนื่องจากว่าฟานไดค์อายุก็ปาไปถึง สามสิบสาม ปีแล้วและก็ยังคงเหลือสัญญาแค่หนึ่งปีจึงจะเตรียมรอเวลาจนถึงช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้หากถึงเวลานั้นจริงฟานไดค์จะเหลือสัญญาเพียงแค่หกเดือนและสามารถตกลงกับทีมใหม่ล่วงหน้าได้โดยที่ไม่ต้องผ่านลิเวอร์พูลเพื่อที่จะรอย้ายฟรีหลังหมดสัญญาได้ตามกฎบอสแมนในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ